สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ ก็วันนี้นะคะเมย์ อยู่ที่ด้านหน้าของตลาดนัด Rozelle นะคะ ซึ่งตลาดนัดเนี้ยอยู่ไม่ไกลจากที่ซิดนีย์นะคะ ใช้เวลาเดินทางจากซิดนีย์มาเนี่ยประมาณ สิบ นาทีนะคะ โดยรถบัส ก็ตลาดนัดที่เนี่ยจะเปิดทุกวันเสาร์นะคะ เก้าโมงถึงบ่ายสาม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรเนาะ น่ารักอะ สาม สามต้นห้าดอล อ่า อ๋อ ต้นละสามดอลห้าสิบ สามต้นสิบดอล อืม มีหลายแบบนะ อุ้ย อันนี้ อันนี้เก๋มากเลย เขาใส่ในกระถาง ที่เป็นไม้
You like that, huh?
มีอะไร อ๋อ อันนี้เป็นพวกของดิสนีย์ เป็นพวกแบบ อุปกรณ์ ของเขียนเด็กอะ อุ๊ย มีอันนี้คริสต์มาสด้วยอะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วอะ ถุงเท้า อุ้ย อันนี้สวยอ่ะ นี่น่ารัก อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระถาง ต้นกระบองเพชรแน่เลย สิบสองดอล อันนี้น่า เขาน่าจะเอาไปเพ้นท์ ลวดลาย เก๋ดีนะ เก๋ๆ อ๋อ แล้วก็จะมีพวก เครื่องปั้นดินเผา อะไรพวกนี้ ก็ยังคงมี เสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้ามือสอง อ๋อ เป็นแบบพวก หนัง เป็นซีดีหนัง ดีวีดี เดี๋ยวนี้ก็ เขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วอะเนาะ ส่วนใหญ่ก็เปิด YouTube หรือว่า อะไรอะ พวก เว็บไซต์หนังไป อุ๊ย มีจิมมี่นี้ด้วย เคยดูอ่ะ อันนี้เป็นทอล์กโชว์ตลก ตลกทอล์กโชว์ มี The Lord of the Ring ด้วย
Grab that. Yeah, three dollars.
ดูดิ ที่บ้านมีนะอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นแผ่นเสียงอ่ะ ยี่สิบ รู้จักไหม <laughs> ไม่รู้จัก อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นหนังสือ เป็นพวกหนังสือ อันนี้อะไรอ่ะ คอมิก นี่คืออันนี้ อืม เป็นพวกหนังสือเนาะ น้องหมาน่ารัก น่ารัก <laughs> เย่แดดกำลังจะล่มแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่เหมือนแบบเป็นสินค้ามือสองอะเนาะ อืม ก็มีเสื้อผ้า ชุด อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
ก็โรงเรียน
ป้ายโรงเรียน
มั้ง
ไม่รู้ อ๋อ แล้วก็มีพวกจาน เป็นพวกจาน ช้อน อันนี้น่าจะเป็นชุดน้ำชา เป็นชุดน้ำชา ไปเราไปดูฝั่งโน้นกัน หนังสือ สามดอล สามดอลก็ประมาณหกสิบบาทไทย เป็นหนังสือการ์ตูนอะ นี่ ภาษาอังกฤษจ้า อุ้ย ตกใจ อันนี้อะไร อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นเกม ไม่ใช่ แผ่นการ์ตูน แผ่นการ์ตูน เด็กๆชอบ เด็กๆชอบ อันนี้เขาบอกว่า หนึ่งดอล หนึ่งเหรียญ หนังสือ อุ้ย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  เฮ้ย อันนี้คือดี อันนี้คือ อันนี้คือที่กั้นประตูอะค่ะ รูปน้องแมว เนี่ยเขาบอกดอก ห้าดอลที่เสียบกั้นประตูอะค่ะ อันนี้ดีนะ อันนี้ดีมีประโยชน์ด้วย แล้วก็น่ารักด้วย เนาะ เป็นไม้ มีหลายรูปมาก เป็นปลา เป็นแมว อุ้ยน่ารัก น่ารักเลยอะ นี่อะไรไฟแช็กใช่ไหม ไฟแช็ก
It varies in the ins and outs. So when it's quite a large, medium-sized bush, you might get a kilo, kilo of fruit off it.
เป็นเทียนหอม
You've arrived
นี่เป็นเทียนหอม
Yeah, it's after one thirty, so now the sales are on. So good prices now.
อืม หอมอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้จุด ยังไม่ได้จุดไฟเลยนะ แต่คือหอมแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่สวยอ่ะ คือ พี่น้องต้นใหญ่มากเลยอ่ะ สวยเนาะกี่ดอลสิบห้าดอล สิบห้าดอล ต้นไม้ นี่อะไรพวกแหวน ก็เป็นพวกของ เอ่อ ของเก่าเนาะ ของสะสมอะไรพวกเนี้ย ชุดน้ำชา อันนี้คืออะไร เป็ดหรือห่านแน่ๆเลย ต้องใช่ น่าจะเป็นเป็ดเพราะเขามีปากด้วย เป็นหนังสือ หนังสือเล่มละห้าดอล เล่มละห้าดอล บอกว่าห้าดอล นี่ก็เป็นหนังสือ เป็นอะไร ดี วี ดี เหรอ ใช่ไหม เป็นหนังเนาะ เป็นหนัง ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นพวก เอ่อ เขาเรียกอะไร ของเก่า ของมือสอง อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เช่นพวกโคมไฟ นะ เหยือกนงเหยือกน้ำ นี่คืออะไร คัดสหายทั้งสิบ อันนี้จะเป็นแบบที่ติด น่ากลัวไหม ติดข้างฝา อันนี้ก็จะเป็นการ์ด
All ten dollars, made in Australia.
เป็นการ์ด สองอัน
All ten dollars.
ยี่สิบดอล โอ้ยมีข้างหลังเป็นภาพวาดด้วย คือใช้อะไรอะคะ ใช้กระเบื้อง อืม สวยเนาะ ดูดิ ใช้กระเบื้อง นี่เป็นงานแฮนด์เมด อินเดียอะไรประมาณนี้ สิบดอล เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้แบบเป็นลายไทยๆเลยอะ ลายดอกบัว อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย ขออนุญาตจับหน่อย เป็นต่างหูนะคะ
Yeah.
โหอันนี้คือแบบ มีความเก่ามาก คล้ายตลับเมตรอะใช่ไหม โอ้ย คืออันนี้แบบ แล้วไง เหมือนไม้บรรทัด ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะ แล้วเวลาอ๋อนี่ไง เป็นเหมือนแบบตลับเมตรอะโอ้ยคือแบบ นี่กี่ดอลเนี่ย อันนี้ดีอะ เคยเห็นเลย พวกมีดพวกเครื่องใช้ที่เป็นแบบ อ่าเครื่องมือช่างเนาะ เครื่องมือช่าง ดูหมวกใบนี้ดิ อุ๊ยอันนี้หมวกน่ารักดีนะ บอนได หมวกอันนี้เท่มากอ่ะ <laughs> สวยไหม น่ารักดี ก็เป็นพวกเสื้อผ้าเนาะ อันนี้จะเป็น พวกเครื่องมือช่างอ่ะ ดูดิอันนี้มีแบบเป็นเลื่อยมือด้วยอ่ะ เลื่อยมือ เครื่องมือช่าง ที่ก็ไม่รู้มันใช้งานได้บ้างหรือเปล่าเนาะเขาก็เอามาขายกัน หิวแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ก็ ดูซิว่ามีร้านอะไรมั่ง อันนี้ก็ มีหลายร้านเลย อ่าเดี๋ยวเราหาดูซิเราเราต้องได้สักเมนูอะค่ะวันเนี้ย เราต้องได้สักเมนูหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นอาหารมาเลเซีย แต่อันนี้ดีอันนี้ดี โหอันนี้เคอรี่น่ากินมาก
Can I get a large um, of the veggie?
เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อน อันนี้เป็นอะไร อันนี้มีคนรอ หลายคนเลย <laughs> เนาะมีร้าน อันนี้อะไรอ่ะ คือเอเชียไทย มีข้าวผัดด้วย เดี๋ยวเราจะกินร้านอาหารมาเลเซียนี่แหละค่ะ เพราะว่าอาหารไทยก็เบื่อแล้วเนาะ ลองเปลี่ยนรสชาติดู ก็น่าจะมีโซนอาหาร เท่าที่เดินมาน่าจะมีโซนอาหารแค่ตรงนี้นะคะ ประมาณห้าร้าน ห้าร้าน วันนี้อากาศร้อนมาก
นี้อากาศร้อนมาก
ยี่สิบหกองศานะคะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งทานกันค่ะ วันนี้นะคะเราทานเราได้ตัวเหมือนแบบแกงมัสมั่นเนื้อค่ะ มากับ กับ เอ่อกะหรี่ปั๊บ แล้วก็สปริงโรล แล้วก็น่าจะเป็นผักทอดอะค่ะ อืม ก็น่าจะเป็นอาหารมาเลเซียนะ น่าจะเป็นอาหารมาเลเซียค่ะ ก็มีไม่ไม่ไม่กี่ร้าน มีประมาณสี่ร้านนะคะ ก็เป็นอาหารที่ คิดว่าน่าจะกินได้อะค่ะ <laughs> เดี๋ยวลองกินกันดูนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า มาหิวแล้ว อยากกินแล้ว อืม ก็สองอย่างนี่สิบแปดดอลนะคะ อันนี้สามอย่างห้าดอล อันนี้สิบสามดอล ก็เป็นแบบคล้ายๆผัดผงกะหรี่อ่ะ อ๋อ ก็มีมัน แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ มัสมั่นเนื้อนี่แหละค่ะ แล้วก็รสชาติดีอยู่นะ อาหารมาเลเซียก็จะหนักเครื่องเทศหน่อย แล้วก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็นผักทอด ก็คล้ายๆ อืม สลารี่ทอด ขึ้นช่ายอะค่ะ กับแป้ง ก็ ปอเปี๊ยะบ้านเราเลย เดี๋ยวดูซิว่าไส้อะไร อืม ไส้ผัก ไม่มีวุ้นเส้นด้วย แต่รสชาติใช้ได้เลยนะ อืม เอาแล้วเขาก็ ใส่มากับ น้ำมะขามเปียก ไม่รู้มันกินเข้ากันยังไง ไม่เข้าใจแล้วก็มีโยเกิร์ต มีโยเกิร์ตด้วย อืม อันนี้ก็ กะหรี่ปั๊บ ไส้ถั่ว ไส้ถั่วให้มัน ก็ มาเลเซียไปจ้ะ มากันเป็นสวนเลยจ้า <sighs> โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ร้อนมากเลย ร้อนมากเลยค่ะ ก็ เอ่อ ตอนนี้เราเดิน ออกมาจากทางออกด้านในแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ที่เดินรวมๆอะนะคะ โดยประมาณก็คือ จะมีสินค้า ที่มาจาก อ่า เหมือนแบบคนแถวเนี้ยค่ะ เขาเอาเอาสินค้ามือสองมาขาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้ามือสองของสะสม หนังสือ หนังสือมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แผ่นเสียง แผ่น ดี วี ดี แล้วก็พวกเสื้อผ้าเนาะ ก็มีต้นไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของประเภทมือสองนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูๆก็คือจะเป็น อ่า มี อ่า จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในวัยกลางคนนะคะ ที่ ที่อาจจะแตกต่างจากที่เมย์เคยพาไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เมย์พาไป อ่า กิฟโรดใช่ไหมคะ กิฟมาร์เก็ตเนาะ อันนั้นก็จะเป็นตลาดนัดที่แบบ สำหรับ มีพวกนักศึกษาหรือแบบว่า เอ่อ วัยรุ่นเยอะหน่อย จะมี ของที่แบบว่าหลากหลายหน่อยนะคะ แต่ แต่ตลาดนัดนี้ก็คือจะแตกต่างตรงที่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทของสะสมและของเก่าของมือสองนะ ก็ถ้าใครว่างๆนะคะ หรือว่าชอบของสะสมที่เป็น อ่า ของเก่าแล้ว หรือว่า มีมีการใช้งานมาแล้วนะคะ ดูราคาแล้วคือก็ไม่แพงนะ เท่าเท่าที่ดู ห้า ดอลสิบ ดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบ ตลาดนัดสไตล์แบบนี้นะคะ ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะที่ Rozelle Market นะคะ อยู่ไม่ไกลจากซิดนีย์นั่งรถมาประมาณ สิบ นาทีนะคะ เมื่อเช้าที่เมย์นั่งมา เมย์มาด้วยรถบัส แล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดเดียวค่ะ ก็ ตลาด Rozelle นะคะ เขาก็จะเปิดทุกวันเสาร์เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ แล้วก็ก็จะเห็นได้ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะ ก็แบบเดินสบายๆ ยิ่งอากาศ ไม่ร้อนมากก็จะดี วันนี้ถึงอากาศร้อนก็จริงแต่ว่า ลมก็จะพัด แรง ก็เดี๋ยวก็มีเมฆมาบังบ้างอะไรบ้างก็โอเคนะคือแบบโดยรวมก็คือสามารถเดินสบายๆแบบไม่แออัดอะค่ะไม่ค่อยมีคนเยอะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะสำหรับวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเมย์จะพาไปเที่ยวตลาดนัดที่ไหนหรือว่าพาไปเที่ยวไหนอีก อย่าลืมติดตามเมย์กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย